เข้าห้องอาหาร Panorama Club Lounge นะคะ จะมีเสิร์ฟทั้งห้องอาหารเช้านะคะ แล้วก็เป็นมื้อ Afternoon Tea แล้วก็มื้อที่เป็นค็อกเทลตอนเย็นด้วยนะคะ ห้องอาหารนะคะ ที่เป็น club lounge ก็จะมีที่นั่งติดทะเลนะคะ ชมบรรยากาศชายทะเลได้ แล้วก็มีไลน์บุฟเฟ่นะคะ ดูว่าไลน์บุฟเฟ่มีอะไรบ้าง ก็จะมีอันนี้เป็นข้าวผัด พวกข้าวผัดนะคะ เดี๋ยวสิอ๋อไม่ใช่ อันนี้เป็นแกงไก่นะคะ อันนี้เป็นมักกะโรนีนะคะ ผัดมักกะโรนี อันนี้เป็นปลานะคะ ปลาทอดราดพริก ฝั่งนี้เป็นเบเกอรี่ เบเกอรี่ก็มีหลายอย่างนะคะ ให้เลือก มีมัฟฟิน มี Danish ต่างๆ pastry ต่างๆนะคะ ฝั่งนี้มีเป็นอะไร เป็นโอ๊ต โอ๊ตมีทนะคะ เป็นข้าวโอ๊ต มีเป็นมิโซะซุปนะคะ อันนี้มิโซะซุป มีเป็นข้าวต้มนะคะ เป็นข้าวต้มแล้วก็กับต่างๆ มีหมู มีไก่ มีไข่เค็มผักกาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของลาย ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นขนมปังนะคะ มีขนมปัง มีเป็นแยมต่างๆนะคะ มีเป็นน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งมาทั้งรัง ในตู้นะคะ ก็จะเป็นพวกน้ำ เป็นผลไม้นะคะ เป็นพวกโยเกิร์ตฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นเครื่องดื่มต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นเหมือน sparkling wine ด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นพันช์เป็นน้ำแอปเปิ้ลน้ำส้มนะคะ มีโยเกิร์ต นมเปรี้ยวต่างๆ นมจืดนะคะ มีคอนเฟกสลัดนะคะ เป็นสลัด corner มีผักต่างๆนะคะ ที่เป็นอาหารเช้า แล้วก็มีพวกแฮม พวกชีสต่างๆนะคะ อันนี้เป็นตระกูลแฮมกับชีสนะคะ มาทางฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกอาหารร้อนนะคะ พวก แฮม พวกไส้กรอกนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นเบคอนนะคะ แล้วก็เป็นถั่วนะคะ อันนี้เป็นอะไร เป็นซาลาเปา นะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะมองเห็นชมวิวทะเลได้นะคะ ขณะทานอาหารไปได้ด้วยนะคะ นี่ก็จะมีเป็นโต๊ะ แบบที่เป็นสองคนนะคะ แล้วก็โต๊ะที่เป็น ครอบครัวนะคะ มองไปข้างล่างก็เห็นสระน้ำนะคะ Movenpick Pattaya นะคะ Club Lounge ชั้นสาม ส่วนอาหารร้อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมี อันนี้เป็นแฮม นะคะ แล้วส่วนนี้ก็เป็นไส้กรอก แล้วก็ เป็นมันฝรั่งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น แฮมเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นไส้กรอกมีประเภทต่างๆนะคะ ส่วนของของร้อน แล้วก็ไข่นะคะ ก็จะมีไข่ต้มแบบต่างๆ ไข่ต้มแบบสามนาที ห้านาที เจ็ดนาที โอ้หลายอย่าง นี่ก็ซอสต่างๆ เบคอนนะคะ เบคอนกรอบมาก เบคอนนี่กรอบละลายในปาก แล้วก็มีเป็นถั่วนะคะ เบคบีน แล้วก็มีซาลาเปาไส้ต่างๆนะคะ มุมนี้จะเป็นชานะคะ มีชากาแฟนะคะ ชาก็มีรสชาติต่างๆนะคะ ใช้ทไวนิ่งนะคะ ที ดับเบิลยู จี แล้วก็มีเป็นกาแฟนะคะ กาแฟมีอะไรบ้าง กาแฟมีเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่นะคะ มีคาปูชิโน่ลาเต้ อันนี้ปกตินะคะ อันนี้เป็นส่วนภายในของห้องอาหารนะคะ ที่เป็น club lounge ของ Movenpick Pattaya อยู่ชั้นสาม บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ก็จะมีโซฟาด้วย แล้วก็จะมีที่นั่งแบบกลุ่มแล้วก็แบบสองคนนะคะ ริมกระจกด้วย แล้วก็ภายในบริเวณห้องด้วยนะคะ อันนี้รอบๆห้อง ส่วนโซนที่นั่งจะมีสองโซนนะคะ ซ้ายขวา อันนั้นจะเป็นประตูทางเข้า ป้ายของไวน์กับค็อกเทลนะคะ ก็มีไวน์แดง ไวน์ขาว นะคะ ค็อกเทลก็มีต่างๆ มีค็อกเทล แบบแบบมากเลยนะคะ You and Me Panorama เอ็ม วี พี มีอันนี้อะไรเอ่ย Cosmopolitan นะคะ แล้วก็มี Movenpick นะคะ แล้วก็มีเป็นพวก วิสกี้ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นค็อกเทลที่ ฟรีนะคะ ในส่วนของ ตัวที่เป็นคลับเรา มีน้ำส้มด้วย มีน้ำสับปะรด นี่จะเป็นรายอาหารนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องดื่มค็อกเทล แล้วก็เป็น snack นะคะ ของ Movenpick Pattaya นะคะ ดูว่ามีอะไรบ้าง มี ปอเปี๊ยะสดนะคะ แล้วก็มีเป็นพวกอาหารทานเล่นนะคะ ต่างๆ มีอะไรบ้างนะคะ มีเป็น ข้าวปั้นด้วยนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นของทอดนะคะ ปอเปี๊ยะทอด เป็น sausage pastry นะคะ มีเป็นปอเปี๊ยะทอด แล้วก็มีเป็นพวกซุป ต่างๆนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก กาแฟชากาแฟด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นรวมอยู่ในตัวที่เป็น club lounge นะคะ ถ้าเราจองห้องแบบที่เป็น type ที่มีคลับในตัวนะคะ ก็จะสามารถที่จะมีทั้งชากาแฟ แล้วก็มีทั้งเป็น coffee break แล้วก็รวมถึงค็อกเทลในตอนเย็นด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นมี น้ำอัดลมนะคะ มีเบียร์ฟรีนะคะ มีไฮเนเก้น มีเบียร์สิงห์ นะคะ มีไวน์ขาวไวน์แดง แล้วก็มีขนมหวาน ขนมหวานต่างๆนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะ มีชีส มีผลไม้นะคะ สามารถทานเล่นกับแอลกอฮอล์ได้นะคะ อันนั้นก็จะเป็นโซนที่เป็นอาหารร้อนแล้วก็อาหารเย็นนะคะ ที่สามารถที่จะตักทานได้นะคะ